โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บมามา แพ้ แพ้เป็นไรไหม
วิธีจัดการโกโกวา
โอ้ย มาเร็วนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แล้วไตเติ้ลไปไหนเนี่ยยังไม่มาเลย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
อะไรตกใจอะไรกันเนี่ยแค่โทรศัพท์เข้าเอง
พี่รุธถ้าไม่ได้เจอผีโกโกวาตามเหมือนพวกเราอ่ะก็ไม่เข้าใจหรอก
ใช่
โอ้ยเวอร์ไปปะถ้ารุธเจอผีโกโกวานะรุธก็จะทำแบบนี้
ดึงผม
ถ้าผีโกโกวามาอยู่ตรงนี้นะถ้ารุธเจอรุธก็จะกระชากกระชากเปียงสองขั้นขาดออกไปเลยคอยดูนะ อุ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
มานี่เลย นี่แน่ เอ้าหายไปไหนอะโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โห พี่รุธกล้าได้ไงอ่ะแล้วถ้าพี่รุธดึงผมโกโกวาโกโกวาก็ดึงกลับได้ดิ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่รุดะมีแผนที่สอง
ยิงปืน
ไหน มันอยู่ไหน ผีโกโกวาอยู่ไหนถ้ามาจริงๆอะนะจะยิงให้ไส้แตกเลยแบบนี้เลย มาด้วยมาดิโอ้ นี่ไง มาดิ มามานี่กระสุนหมดแล้วอ่ะ
แล้วข้อต่อไปอะไรล่ะ
ข้อต่อไปหรอ
ดาบพิฆาตอสูร
อะไรเนี่ยพี่รุธรอบนี้พวกเรามีชุดมีดาบนี่พวกเราต้องช่วยด้วยเหรอ
ใช่
ใช่เพราะรอบนี้อ่ะพวกเราทั้งสามคนก็ต้องช่วยกันจัดการผีโกโกวานั่น นี่ไงมาอยู่นี่จัดการมาเลย
ปานวาลีใส่น้ำไร้จุดจบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยบ้า
แพ้ แพ้เป็นไรไหมลุกขึ้นก่อนเร็วตายแล้ว
ไปไปเลยพี่
โอ้ย โอ้ย
หลอกล่อ
แล้วข้อต่อไปอ่ะพี่รุธทำยังไงต่ออ่ะ
เอ่อข้อต่อไปเหรออุ้ย
ทุกคน หาวิธีจัดการโกวาอยู่ใช่ปะเฮ้ย่รู้ได้
ใช
รู้ได้
ไงอ่ะ คือฉันแอบฟังตั้งนานแล้วอะเออยังไงก็แล้วแต่ฉันอะมีวิธีให้เราช่วยปะล่ะ
ช่วยเหรอ
เออ
แล้ววิธีไร
ฟังนะ แผนแรกเราต้องหลอกล่อให้มันสับสนจนจำพวกเราไม่ได้จับมันให้ได้ไปเลย
โอ้
เอาอะไรวะเนี่ย
ย่า
อุ้ย
ไป ฉันอยู่นี่
อยู่นี่
อยู่นี่
ฉันอยู่นี่
ฉันอยู่นี่แบนี่อยู่นี่
อยู่นี่ เว้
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 เว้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 
ต่อยมวย
ฉันว่าแล้ววิธีนี้น่าจะดีอะแก
จริงเห็นปะมันมุนใหญ่เลยอะ
มึนจะสลบเลย
ใช่ปะวิธีไหนต่อดีอีกอะ
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันอยู่อะ
โอ้ยออสการ์
มานี่เลยมานี่มานี่
มาได้ไงอะ
คือพวกเราอะจะหาวิธีการจัดการผีโกโกวา
เฮ้ย
ใช่
จริงเหรอ
อยากเข้าร่วมปะ
เอาดิเรามีวิธี
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่เลย ไป
เฮ้ยดูออสการ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย้ สุดยอด
สุดยอดเลย
เออความคิดดี
โอ้เชื่อไปแล้วข้อต่อไปอ่ะ
หนูว่าไปหาที่นั่งกันดีกว่า
หาที่นั่งเหรองั้นไปพวกเราไป
เลยขายเหมือนกัน
หลอกผี
โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยทุกคน
อะไร
อะไรเนี่ย
เสื้อผ้าเหรออุ้ยน่ากลัวอุ้ย มันเป็น หน้ากากอะไรเนี่ยน่ากลัว
เฮ้ยรู้แล้ว งั้นเราเอาหน้ากากเนี่ยไปหลอกโกวาปะล่ะ
เฮ้ยความคิดดี ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันไม่กลัว
รอมาเลย
บีบคอ
บีบคอบีบคอ รอแบบนี้
บีบคอ
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่น่า work อะทุกคนไปเร็วดิ โอ้ยลืมผีลืมผีไม่ใช่ผี
หนึ่งสองสามเออ
ไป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 
เ
ฮ้ย
สุดท้ายพี่ไปจัดการอ่ะไม่ work ก็แน่เลย
เฮ้ยจริงไม่ work อะถ้างั้นเรากลับบ้านก่อนหน้าเรากลัว
เอา
โอ้ยออสการ์มานี่เลย โอ้ยทิ้งไปได้ไงเนี่ยคนใจดำขี้บอลเอ้ย
ท้าทาย
เฮ้ยทุกคนทำไมทุกคนถึงไม่เชื่อว่าหนูอ่ะทำได้หนูทำได้จริงๆเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม ได้ไอพีโกโกวาออกมาดิ เฮ้ย ออกมาดิ มาดิพี่โกโกวา
หยุดปาก
บอกเลยบอกเลย
เออเออ
อย่าพูด
เลย
บุบปากยีหลังอย่าทำ หนีแล้วหนีแล้ว ไอ้
มาเลย หนูจะทำให้ดู หนูจะจัดการผีโกโกวา มันไม่ยากเลย
ไม่เอา
โอ้ยอย่าไป
เฮ้ย
โอ้ยพีท
เฮ้ยอย่า
พีทอย่า
หยุดเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวใครตัวมันล่ะ
ไปดีกว่า
ยา
เอาอีกเอาอีกเออนั่นแหละอีกอีกเอออีกเออนั่นแหละโอ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วดูอีกรอบนึงเออนั่นแหละเอออีกเออนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยหนีหนี หนี